สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมัยพรอ่อนสะอาด นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ สังกัดศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานีค่ะ โดยกรมการพัฒนาชุมชนมีวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยสถาบันการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการฝึกอาชีพประชาชน พัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา ผ่านระบบประชุมออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้กับครัวเรือนยากจน ให้เกิดการลดรายจ่ายสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี เป็นจุดถ่ายทอดสัญญาณ การสาธิตอาชีพจากวิทยากรผู้ชำนาญ การทำขิงและหัวไชเท้าดอง ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเสวกสุวรรณกีตะ และนางสิรีสุวรรณกีตะ เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ และในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปรับชมบันทึกการฝึกอบรม วิธีการและขั้นตอนการทำหัวไชเท้าดอง เพื่อนำไปต่อยอดอาชีพได้อย่างง่าย ๆ กันค่ะ
สูตรนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงมากมายนะครับ เอาตามหลักทั่วไปคือขิง1 กิโล ขิงอ่อนนะครับ เราจะใช้น้ำเชื่อมเนี่ยก็คือน้ำเปล่า1 ลิตร น้ำส้มสายชู200 ml น้ำตาลทราย700 กรัม แล้วก็ เกลือ
ถูกตายแล้วด้วย
ป่นนะครับ2 ช้อนโต๊ะ
จ้า
ขั้นตอนที่1นะครับ เติมน้ำลงไปในหม้อขึ้นอยู่กับว่าชอบหวานมากหรือหวานน้อยนะครับ ประมาณ7 ขีด200 ml นะครับ
200 ml
คนไปเรื่อยๆครับ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ เมื่อน้ำตาลละลายแล้ว เราก็จะดับแก๊สปล่อยให้เย็น ต่อไปนะครับ เราจะมาเตรียมขิง แล้วเราจะใช้เคาะช้อนนะครับ ในการขูดเปลือกออกขูดไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงไหนที่มันเป็นรอยช้ำรอยที่ไม่ดีนะครับ เราก็ตัดออก ขิงนะครับ ถ้าใครมั่นใจว่าขิงเราอ่อน นะครับ ก็ใส่เกลือน้อยหน่อย ถ้าขิงรู้สึกว่าแก่แล้ว ก็ใส่เกลือเยอะหน่อยนะครับ เบื้องต้น2 ช้อนโต๊ะก่อน ค่อยๆคลุกนะครับอย่าแรงนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะครับถ้าขิงอ่อนนะครับจะเห็นสีชมพูชัดเจนนะครับแต่ถ้าขิงแก่ก็จะเป็นชมพูอ่อนๆนะครับ แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนมากเพราะว่ามันเป็นขิงค่อนข้างจะแก่นิดนึง ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ น้ำ 1,500 มิลลิลิตรลิตรครึ่ง ลิตรครึ่ง น้ำตาลทราย1 กิโล แล้วก็น้ำส้มสายชู 1,100 มิลลิลิตร คนไปเรื่อยๆเลยครับคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เกลือป่น1 ช้อนโต๊ะครับ อันนี้คลุกเลยครับคลุกเหมือนเดิม คลุกไปเรื่อยๆน้ำก็จะเริ่มค่อยๆออกนะครับเริ่มมีน้ำออกขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำเริ่มมาแล้ว สรุปท้ายชั่วโมงนะครับ ขิงดองนะครับ จากการแปรรูปแล้วจากต้นทุนนะครับขิงกิโลละ30 ถึง 35 บาทนะครับแต่ถ้าเราปลูกเองก็ไม่มีต้นทุนนะครับ ถ้าเราเอาไปขายหลังจากดองเสร็จแล้วนะครับแล้วบรรจุนะครับให้ได้กระปุกเอาแค่นี้พอ1 ขีด นะครับกระปุกแก้วนะครับ1 ขีดเราสามารถขายนะครับอยู่ที่ กระปุกละ59 บาทถึง69 บาทได้ นะครับ ส่วนขึ้นอยู่กับการบรรจุภัณฑ์ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเราขายเป็นกระปุกอย่างนี้เลยนะครับเราก็ขายกระปุกละ100นะครับ80 ถึง 100 บาทได้นะครับ ประมาณ 3 ถึง 4 ขีด นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยกำไรเนี่ยที่เราได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ 50% โดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะครับว่าเราขายตลาดอะไรตลาดที่ไหน นะครับ ถ้าเราขาย ตามหมู่บ้านเรานะครับกำไรก็จะน้อยนิดนึง แต่เป็นการ เพิ่มมูลค่าให้กับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ส่วน หัวไชเท้าแครอทนะครับ เหมือนกันนะครับ ต้นทุนก็แค่ประมาณกิโลหนึ่งประมาณ30 กว่าบาท โดยประมาณต่อกิโล20 ถึง 30 บาท เมื่อเราแปรรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็ตกกระปุกประมาณ80นะครับ กิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ150 บาทโดยประมาณ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะบอกว่าให้ทำไว้เพื่อบริโภคก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปขายนะครับ ถ้าเราทำธุรกิจขายไส้กรอกขายแหนมขายอะไรอยู่แล้ว เราก็เอาพวกขิงที่เรามาดองนี่แหละ เอาเป็นเครื่องเคียงได้นะครับ เพื่อการลดต้นทุนไม่ต้องไปซื้อเครื่องเคียงนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ
และนี่ก็เป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับครัวเรือนยากจน ให้เกิดการลดรายจ่าย สร้างอาชีพ สร้างรายได้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และสามารถนำไปต่อยอดอาชีพได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวชมัยพรอ่อนสะอาด นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ สังกัดศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ